ลงมาลูกลงมา
หนูจะเป็นผู้ชายไปปกป้องแม่ค่ะ
โอ้ยลูกไม่เอาไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดลูกลงมาลงมาลูกลงมา
คุณตำรวจช่วยไปจับพ่อของหนูหน่อยค่ะ
ทำไมลูกมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็พ่อของหนูทำร้ายแม่ตลอดเลย
ที่รักนี่คุณผมขอโทษนะคือตบหน้าผมก็ได้นะเอาสิเนี่ยไม่ตบอ่ะคุณนี่ ผมผิดไปแล้วอะนะที่รักผมขอโทษยกโทษให้ผมนะที่รักได้ไหม ต่อไปผมจะไม่กินแล้ว นี่ยก ขอโทษ คือ พี่ขอโทษอะ พี่อารมณ์ชั่ววูบ นี่มานี่ขึ้นมา ขึ้นมานี่
พ่อคะ พ่อทะเลาะกับแม่อีกแล้วเหรอคะ
อ๋อ เปล่าจ้ะ คือเล่นกันแรงไปหน่อยอะไม่ต้องสนใจหรอกนะ แม่เขาก็ นิสัยแบบนี้แหละ
คุณตำรวจ รีบไปจับพ่อเร็วเข้าค่ะ เร็วเข้า
นี่น้องพี่จะบอกอะไรให้น้องฟังนะคือเรื่องผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยตำรวจไปห้ามไม่ได้หรอกต้องให้เขาเคลียร์กันเอง พี่ว่าพี่ช่วยหนูไม่ได้จริงๆอะนะ
แต่ว่า มันเต็มไปด้วยเลือดแล้วอีกคนที่หนูที่โรงพยาบาลต้องเป็นแม่ของหนูด้วยค่ะ แม่คะรีบมาเดี๋ยวนี้เลย แม่คะ
กินเหล้าอีกแล้วเมาทุกวันงานการก็ไม่หาคนอย่างพี่มันสกรังเคจริงๆเลย นี่พี่กินเหล้าอีกแล้วเหรอกินแม่งทุกวันหนูบอกให้พี่ไปหางานหาการทำใช่ไหมแล้วนี่นาไปซัดกับหมาที่ไหนมาทำไมพี่เป็นคนที่ไม่ได้เรื่องแบบนี้วะ
โยกคือ พี่ขอโทษนะ คือพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะอารมณ์ชั่ววูบพี่เมาด้วย ต่อไป พี่จะไม่กินโอเคไหมพี่จะไม่เมาอีกแล้วยกโทษให้พี่ด้วยนะ ไอ้เวรเอ้ยขับรถอะไรของมึงเนี่ยไม่ดูทางเลยอ่ะ
พี่ใจเย็นๆหน่อยได้ไหมอย่าด่าต่อหน้าลูก
หุบปากแล้วหยก นี่ยก ขอโทษหยก คือ พี่ขอโทษอะ พี่อารมณ์ชั่ววูบ
พ่อแม่เจ้าสาวอยู่ไหนครับ ตอนนี้เจ้าสาวต้องขึ้นเวทีแล้วนะครับ
แม่ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่มีพ่อก็ได้ค่ะ